ได้ข่าวว่ามาจากเชียงใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
หรอนี่คือบินมาเลย
บินมาค่ะ
รออู้กำเมืองได้ไหม
อู้ได้เจ้า
อ่าอู้ได้เจ้าอ่ะ
ก่อนจะมานี่ก็บ่ฮู้บ่มีข้อมูลอะหยังเลย พอมาที่นี่ ปี้พนักงานเปิ้นน่าฮักทุกคนเจ้า อธิบายให้ละเอียดเข้าใจเลย เข้าใจง่ายมาก บริการน่าฮักด้วยเจ้า
น้องเมเจจ๋าปัญหาของหนูคือเรื่องอะไรคะ
ปากข้างบนหนาค่ะ ยิ้มไม่สวยเลยเพราะปากยุ่ยค่ะ
ไหนลองยิ้มนี้ อ๋อเหมือนมีปากปิ้นออกมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เรื่องยิ้มสวยขึ้นเนี่ยผมว่าเราถ้าเราเก็บเนื้อที่ปิ้นเนี่ยเรายิ้มใหม่ยิ้มใหม่เก็บเนื้อที่ปิ้นพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับเนาะเรื่องปากยุ่ยปากเป็นร่องเนี่ยต้องทำใจนิดนึงนะเพราะว่าการแก้ไขเนี่ยมันอาจจะแค่เป็นทรงขึ้นพร้อมไม่พร้อมครับคนสวย
ค่ะ ค่ะ พร้อม
อ่ะงั้นไปลุยกันค่ะ
เธอเชื่อฉันไหมว่าเราเป็นคู่กัน เธอเชื่อฉันไหมดวงดาวต้องคู่จันทร์เธอมีปัญหาตัวฉันก็รับฟังรับรองได้เลยว่าเราต้องรักกัน เธอเชื่อฉันไหมว่าเราเป็นคู่